แรบบิท เกิร์ล สาวงามกับฟุตบอลที่อยู่คู่วงการมากว่า 15 ปี
ตรงหน้าต่างคอย take care ไม่ห่างใจดวงนี้ก็เป็นของเธอ
แรบบิท เกิร์ล ครับสีสันในสนามของ บีจี ปทุม ยูไนเต็ด ที่แฟนบอลทั้งทีมเหย้าและเยือนนะครับต่างต้องชะเง้อคอยมองกันในทุกฤดูกาลนับเป็นกลุ่มสาวงามกลุ่มเดียวครับที่ยังหลงเหลืออยู่ในไทยลีกที่ทำหน้าที่ตัวแทนประชาสัมพันธ์และนำเชียร์ให้กับสโมสรในยุคเริ่มแรกของไทยลีกครับที่แต่ละทีมต่างทุ่มการประชาสัมพันธ์อย่างหนักนะครับต่างมีกลุ่มสาวงามเป็นของตนเองครับเพื่อใช้ในการ PR ทีมไม่ว่าจะเป็น United Diva ของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับหรือว่า Sparking Girl ครับของบุรีรัมย์ในยุคนั้นจนกระทั่งแต่ละสโมสรเริ่มจำกัดงบครับแต่ BG ปทุมยังคงใช้งาน แรบบิท เกิร์ล มาอย่างต่อเนื่อง โดยในยุคที่ไทยลีกแทบจะปล่อยให้แต่ละสโมสรบริหารงานกันเองนะครับเพราะว่าสมาคมและบริษัทไทยลีกไม่สามารถหาคนมาซื้อลิขสิทธิ์ได้ แรบบิท เกิร์ล ที่ทาง BG ปทุมปั้นกันมากว่า 15 ปีดูจะเป็นเครื่องมือชั้นดีในการสื่อสารกับแฟนบอลทั้งในสนามและแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียครับในสนามแข่งขันนะครับกลุ่มสาวๆ แรบบิท เกิร์ล จะทำหน้าที่ในการนำเชียร์แน่นอนว่าเป็นสีสันที่สร้างความคึกคักภายในสนามเป็นอย่างยิ่งครับขณะเดียวกันบนแพลตฟอร์มออนไลน์และออฟไลน์ของ BG ปทุมนะครับ แรบบิท เกิร์ล ยังทำหน้าที่พิธีกร อินฟลูเอนเซอร์และ TikToker ให้กับสื่อทั้งหมดของ BG ปทุมอีกด้วยนะครับ ความน่ารักสดใสของสาวๆ แรบบิท เกิร์ล นั้นเรียกได้ว่าเป็นความน่ารักแบบคุณภาพครับที่ทำให้ BG ปทุมเพิ่มฐานแฟนคลับของสโมสรได้เป็นอย่างดีขณะเดียวกันครับยังได้สาวงามที่ทำงานอย่างมืออาชีพในการสื่อสารข้อความของสโมสรออกสู่แฟนบอลนอกจากนี้ครับ แรบบิท เกิร์ล ยังเป็นเหมือนนามสกุลต่อท้ายให้กับเหล่าสาวงามที่ได้รับการคัดเลือกสามารถนำไปต่อยอดในการทำงานบนโลกออนไลน์ได้อีกด้วยล่ะครับซึ่งการสร้างมูลค่าของคอนเทนต์ครับโดยใช้ แรบบิท เกิร์ล นับเป็นกลยุทธ์หนึ่งของ BG ปทุมหากในฐานะเจ้าของคอนเทนต์ครับสโมสรฟุตบอลระดับลุ้นแชมป์ไทยลีกคุณจุมพลมั่งคั่งครับหัวหน้าส่วนงานผลิตสื่อของ BG ปทุมมองว่าโอกาสเติบโตของสื่อสโมสรฟุตบอลในไทยลีกนั้นยังสามารถต่อยอดไปได้อีกไกลเลยทีเดียวครับ
จริงๆแล้ว แรบบิท เกิร์ล เนี่ยก็เหมือนไอคอนอย่างหนึ่งของสโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ด การที่ แรบบิท เกิร์ล กลับเข้ามาเหมือนกับการตอบแทนแฟนบอลมันมีช่วงฟุตบอลไทยเงียบๆเหงาไปไม่ว่าจะเป็นช่วงโควิดอะไรที่ผ่านมาทีนี้ฟุตบอลไทยมันกลับมาอีกครั้งเนี่ยอยากให้แฟนบอลได้กลับมาเจอบรรยากาศเก่าๆ แรบบิท เกิร์ล คนเก่าๆเนี่ยก็กลับมาปฏิบัติหน้าที่อีกครั้งคนที่ถือตั๋วปีมาหลายปีก็กลับมาเจอ แรบบิท เกิร์ล คนเดิมๆอีกหรือว่าคนใหม่ๆก็มาสร้างสีสันให้บรรยากาศในสนามมันคึกคืนมากขึ้นจริงๆตอนที่ท่านประธานสโมสรนะนโยบายให้ แรบบิท เกิร์ล คนเก่ามาส่วนหนึ่งก็อยากตอบแทนแฟนบอลปีนี้เราก็อยากทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อให้แฟนบอลได้มีความสุขมากขึ้นทั้งสโมสรเอ่ยทั้งบรรยากาศในสนามกิจกรรมต่างๆในสนามเนี่ยทำให้มีความเป็น sport entertainment มากขึ้นคนที่มาดูที่สนามหรือแม้กระทั่งคนที่ดูถ่ายทอดสดดูจากสื่อต่างๆก็จะได้แบบตื่นตาตื่นใจรู้สึกว่าฟุตบอลมันสนุก ฟุตบอลสมัยนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องของการแข่งขันกีฬาอย่างเดียวฟุตบอลก็เหมือนสื่อและความบันเทิงอย่างหนึ่งซึ่งแฟนฟุตบอลเข้ามาติดตามทีมใดทีมหนึ่งเนี่ยก็เหมือนว่าเขาต้องการความสนุกความตื่นเต้นเนื่องจากสมัยเนี้ยสื่อช่องทางต่างๆเนี่ยเลือกที่จะรับรู้ข่าวสารต่างๆอะไรได้แต่ว่าสิ่งที่แฟนบอลจะได้รับจากทางสโมสรโดยตรงก็คือความพิเศษความ exclusive ที่เหนือจากสื่ออื่นๆเพราะเป็นช่องทางอย่างเป็นทางการจากสโมสรเท่านั้นจากโจทย์เนี่ยเราก็จะไปพัฒนาต่างๆเช่นงานไอเดียทางด้านคอนเทนต์รูปแบบการวางแผนคอนเทนต์ต่างๆและแต่ละช่วงเวลาเนี่ยเราก็จะมีวางแผนการทำคอนเทนต์อยู่ตลอดเวลามีการประชุมการทำงานกันตลอดปรับรูปแบบการทำงานตลอดคอนเทนต์เราจะไม่ใช่แค่เรื่องเกี่ยวกับผลการแข่งขันอย่างเดียว insight ต่างๆของทีมซึ่งแฟนบอลก็จะได้รับตรงนี้ไป ยอดวิวไม่สำคัญเท่าการเป็นช่องทางสื่อกลางระหว่างสโมสรกับแฟนบอลเราอยากให้แฟนบอลได้รู้สึกว่าสโมสรอยู่กับแฟนบอลตลอดแล้วแฟนบอลสามารถมีส่วนร่วมกับแฟนบอลได้ตลอดนี่คือเป้าหมายของในการทำสื่อของสโมสร บีจี ปทุม ยูไนเต็ดอยากพัฒนาวงการฟุตบอลไทยด้วยอยากพัฒนาวงการสื่อเกี่ยวกับสโมสรฟุตบอลไทยด้วยอยากใช้ช่องทางนี้เป็นช่องทางให้แฟนบอลหรือว่าแม้กระทั่งแฟนบอลทีมอื่นอะไรเนี่ยได้เข้ามาดูได้เห็นการพัฒนาต่างๆของสโมสรฟุตบอล
ต้องบอกว่าในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ของไทยลีกครับ นับเป็นปีที่ท้าทายต่อความสามารถของทุกทีม เพราะแต่ละสโมสรมีโอกาสได้ควบคุมคอนเทนต์ในการถ่ายทอดสดด้วยตัวเอง หากสามารถปลุกปั้นเนื้อหาในการสื่อสารจนเป็นที่โดนใจของแฟนบอล นั่นเท่ากับว่าแต่ละทีมจะมีแฟนบอลที่พร้อมสนับสนุนพวกเขาตลอดไป ซึ่งจะทำให้ทีมในไทยลีกนั้นอยู่ได้อย่างยั่งยืนครับ และเมื่อถึงวันนั้น พวกเขาอาจจะไม่ต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากสมาคมฟุตบอลเลย ก็เป็นได้ล่ะครับ